สวัสดีครับ อาจารย์บุญเกื้อก็ต้องขอขอบคุณนะที่แนะนำอะไรต่ออะไร จริงๆแล้วก็เป็นอาจารย์ธรรมดาคนหนึ่งขณะนี้นะครับอยู่ที่ภาควิชา เทคโนโลยีการศึกษามสวประสานมิตร ทีนี้เรื่องที่พูดวันนี้ก็ถูกใจ ที่ให้ ให้มาพูด เกี่ยวกับนวัตกรรมกับการแก้ปัญหาการศึกษาซึ่งเป็นหัวข้อ อันนี้ เรื่องเรื่องนวัตกรรมกับการแก้ปัญหาการศึกษานี่เราจะต้องมีความเข้าใจ เกี่ยวกับ นวัตกรรมก่อน แล้วเราจึงจะมาดูว่า เรามีปัญหาการศึกษาอะไรเหรอ ที่ เราจะแก้ โดยอาศัยนวัตกรรม คือนวัตกรรมนี้ถ้าพูดให้ง่ายๆ ก็หมายถึงความคิดใหม่ๆและการกระทำใหม่ๆเดิมทีเดียวนั้นกรมวิชาการ ใช้คำนี้ว่า นวกรรม แล้วผมเอง ก็ดี ดร.ชัยยงพรหมวงศ์ก็ดีก็ รู้สึกว่าชอบใช้คำนั้นกันมากคือคำว่านวกรรม เรื่องคำบัญญัตินี่บางทีมันก็พูดกันยาก คำว่า นวกรรมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใช้แล้วนะฮะเขาบัญญัติใหม่ว่านวัตกรรมตามชื่อนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่า เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้มีการสัมมนาว่าด้วยการศึกษาตลอดชีวิต หรือ Lifelong Education ซึ่ง กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ที่จัดดำเนินการสัมมนาขึ้นที่พัทยา ผมก็ไปอยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในตอนนั้น แล้วก็ เผอิญท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นประธาน ท่าน ติดธุระราชการไปไม่ได้เขาก็เลยเลือกผมเป็นประธานกลุ่มกลุ่มนี้ เกี่ยวกับการ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา สำหรับการศึกษาตลอดชีวิตนี่ก็ พอเสร็จสิ้นการประชุมกลุ่มเรียบร้อยแล้วก็มีรายงานกับที่ประชุมใหญ่ ตอนนี้ผมขึ้นไปพูดผมใช้คำว่านวกรรมเพราะความเคยชิน แต่ว่าในเอกสารต่างๆที่ใช้ในการสัมมนานั้นเขาใช้คำว่านวัตกรรม คนก็พอ ผมรายงานเสร็จคนก็มาถามในที่ประชุมเลย ว่า อะไรกันแน่ เดี๋ยวก็นวัตกรรมเดี๋ยวในเอกสารก็นวัตกรรมเรียกกันไปเรียกกันมามัน มันเรียกอะไรกันแน่ นี่ก็ ให้เหตุผลกันไปมา ผมก็อธิบายอะไรอะไรเล็กน้อยเท่าที่พอจะมีความรู้อยู่ ตอนนี้ ก็เผอิญมีทางอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ที่บัญญัติศัพท์คำนี้ ท่านก็ลุกขึ้นมาพูดให้เลิกกันนะเลิกเถียงกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปไม่ถึงไหนละ อยู่กันแค่นี้ยังไม่ต้องพูดในสาระอะไรกันพูดแต่คำเท่านั้นเอง ก็ไปไหนไม่รอดใช่ไหม ท่านก็บอกว่ามันจะนวัตตะหรือว่านวะมันก็ ถ้าเข้าใจได้ตรงกันมันก็ ใช้ได้อย่ามามัวมาเถียงกันเสียเวลาเลยท่านก็พูดดี